สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะคุณครูก็จะมา สอนนะคะเนื้อหาที่อยู่ในหนังสือเรียนของเราบ้างนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะทบทวนนะคะ หน้านี้ก่อนนะคะเป็นความรู้เดิมนะคะที่นักเรียนอาจจะลืมไปบ้างแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก่อนที่ เราจะเริ่มเรียนเนื้อหาจริงๆเราก็มาทบทวนความรู้เก่าก่อนนะคะเริ่มตั้งแต่คำถามที่หนึ่งนะคะที่เด็กผู้หญิงคนนี้พูดนะคะ ตรงนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย ตรงนี้อ่านว่า What's your name? What's your name นะคะถามเกี่ยวกับชื่อนะคะคุณชื่ออะไร เวลาตอบนะคะเราก็ตอบว่า my name's แล้วก็ตามด้วยชื่อของตัวเองนะคะอย่างเช่นคุณครูชื่อลักษณาใช่ไหมคะคุณครูก็จะตอบว่า my name's ลักษณานะคะ ตรงตัว s ตรงนี้นะคะ เป็นตัวย่อนะคะเขาย่อมาจากคำว่า is จริงๆแล้วก็คือจะเป็นคำว่า my name is นะคะ my name is ลักษณานะคะแบบนี้นะคะ โอเคต่อไปค่ะคำถามที่สองนะคะ คำถามที่สองตรงนี้นะคะถามว่า can you sing นะคะ sing หมายถึงร้องเพลงนะคะแต่ถ้าเกิดคำถามอันนี้เป็นประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า can นะคะก็คือถามว่าทำได้ไหมทำอะไรได้ร้องเพลงได้ไหมนะคะ can you sing นะคะคำถามที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า can นะคะเสียงสุดท้ายจะต้องขึ้นเสียงสูงนะคะก็จะเป็น can you sing นะคะ can you sing ร้องเพลงได้ไหมคุณร้องเพลงได้ไหม ถ้านักเรียนร้องได้นะคะนักเรียนก็ตอบว่า yes I can แต่ถ้าเกิดนักเรียนร้องไม่ได้นะคะนักเรียนก็ตอบว่า no I can't นะคะ ถ้าร้องไม่ได้เนี่ยเสียงสุดท้ายตรงนี้ตรงคำว่า can't จะต้องมีเสียงตัว t ออกมาด้วยนะคะคำเต็มๆมันย่อมาจากคำว่าอะไรนะคะ ย่อมาจากคำว่า can not นะคะ cannot not หมายถึงไม่นะคะเนี่ย เอ่อ not ตรงนี้นะคะ not หมายถึงไม่ก็คือฉันร้องไม่ได้นะคะอันนี้คือวิธีการตอบคำถามข้อที่สองนะคะต่อไปค่ะคำถามข้อที่สามนะคะถามว่า What's your favorite food? What's your favorite food? หมายถึงอะไรคะหมายถึงว่า อาหารจานโปรดของนักของคุณคืออะไรนะคะอาหารที่คุณโปรดปรานคืออะไรคำว่า food ตรงนี้นะคะหมายถึงอาหารส่วนคำว่า favorite หมายถึงโปรดปรานนะคะก็คืออาหารที่เราชอบนั่นเองนะคะคืออะไรเวลาที่เราจะตอบนะคะเราก็ตอบว่า My favorite food is แล้วก็ตามด้วยชื่ออาหารค่ะ ถ้าสมมุติว่าคุณครูชอบส้มตำใช่ไหมคะ คุณครูก็จะตอบว่า My favorite food is ส้มตำนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมุตินักเรียนชอบพิซซ่าใช่ไหมคะ นักเรียนก็จะตอบว่า My favorite food is pizza แบบนี้นะคะ อันนี้คือคำถามข้อที่สามนะ ต่อไปค่ะ คำถามข้อที่สี่นะคะ ถามว่า how old are you นะคะ How old are you หมายถึงคุณอายุเท่าไหร่นะคะ เวลาตอบเราก็ตอบว่า I'm อันนี้ย่อมาจากคำว่า I am นะคะถ้าเกิดออกถ้าเกิดเขาเขียนเป็นรูปตัวย่อแบบนี้ก็จะออกว่าเสียงว่า I'm นะคะ I am นะคะ ถ้าเป็นคำเต็มๆนะคะ I'm แล้วก็ตามด้วยอายุนะคะ อย่างเช่นคุณครูอายุสมมติคุณครูอายุ ยี่สิบ ปีนะคะ คุณครูก็จะบอกว่า I'm twenty years old นะคะ การบอกอายุมีทั้งตอบแบบสั้นและแบบยาวก็ได้นะคะ ถ้าแบบสั้นเราก็ตอบแค่ว่า I'm twenty แต่ถ้าเกิดแบบยาวก็จะต่อด้วยคำว่า years old นะคะ ก็จะเป็น I'm twenty years old นะคะ อันนี้คือวิธีการตอบเกี่ยวกับอายุนะ ต่อไปค่ะ คำถามข้อที่ห้านะคะ เขาถามว่า how do you spell sharpener นะคะ How do you spell sharpener คำว่า spell ตรงนี้นะคะ หมายถึง spell หมายถึงสะกดนะคะ หมายถึงสะกด ส่วนคำว่า sharpener นะคะ sharpener อันนี้หมายถึงกบเหลานะคะ นักเรียนเคยเรียนมาแล้วตอนอยู่ป สอง นะคำถามเขาถามว่าคุณสะกดคำว่ากบเหลายังไงนะคะ How do you spell sharpener นะคะ how how ตัวนี้นะคะหมายถึงอย่างไรนะคะ คุณสะกดคำว่ากบเหลาดินสออย่างไรนะคะคำตอบก็เขาก็สะกดมาเลยค่ะคำว่า sharpener มันมีตัวอะไรบ้าง เขาก็บอกมาทีละตัวนะคะ ก็จะเป็น S H A R P E N E R sharpener อ่าอันนี้คือวิธีการตอบนะคะ ถ้าเจอคำถามแบบนี้นะ แต่ถ้าเกิดสมมติครูบอกครูอยากจะถามว่า uh, how do you spell apple How do you spell apple อ่าตรงนี้เปลี่ยนแล้วนะคะ ไม่ใช่ sharpener แล้วนะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่เรียนต้องตอบตรงนี้ นักเรียนจะตอบยังไงคะ นักเรียนก็จะต้องตอบแบบสะกดให้ครูฟังทีละตัวนะคะ ก็จะเป็น A P P L E นะคะ เวลาตอบนักเรียนก็จะต้องตอบเป็น A P P L E นะคะ apple แบบนี้นะ โอเคค่ะ คำถามสุดท้ายค่ะ คำถามสุดท้ายตรงนี้นะคะ ถามว่า Have you got a brother? Have you got a brother? แต่อันนี้คำถามมันขึ้นต้นด้วยคำว่า have นะคะ เวลาตอบคำคำถามอะไรที่เราจะต้องตอบ yes หรือ no เนี่ย เสียงสุดท้ายนะคะ จะต้องขึ้นเสียงสูงนะคะ เหมือนกับคำถามนี้ค่ะคำถามนี้เวลาตอบก็คือมี yes กับ no นะคะ เสียงสุดท้ายในประโยคคำถามก็จะต้องขึ้นเสียงสูงนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้นะคะก็จะออกเสียงว่า Have you got a brother? Have you got a brother? นะคะ brother ตรงนี้หมายถึงพี่ชายหรือน้องชายนะคะ ส่วนคำว่า have got นะคะ อยู่ด้วยกันหมายถึงมีคำถามนี้ถามว่าคุณมีพี่ชายหรือน้องชายไหมนะคะ ถ้าเรามีนะคะ เราก็ตอบว่า yes I have นะคะ ถ้าไม่มีเราก็ตอบว่า no I haven't คำว่า haven't ตรงนี้นะคะ ย่อมาจากคำเต็มๆว่า have not อ่าก็ไม่มีคำว่า not ตรงนี้แปลว่าไม่ใช่ไหมคะ not หมายถึงไม่ ก็คือฉันไม่มี นักเรียนสังเกตนะคะว่าถ้าคำถามที่เป็นคำตอบจะต้องเป็น yes หรือ no นะคะคำถามขึ้นต้นด้วยอะไร เวลาตอบจะต้องมีคำนั้นอยู่ด้วยนะคะ อย่างเช่นคำถามนี้ขึ้นต้นด้วยคำว่า have เวลาตอบ yes ก็ต้องเป็น yes I have นะคะ หรือถ้าเกิดถ้าเกิดตอบ no ก็จะเป็น no I haven't นะคะ แบบนี้ แล้วก็อย่างเช่นคำถามนี้นะคะคำถามขึ้นต้นด้วยคำว่า can เวลาตอบ yes ก็จะต้องเป็น yes I can นะคะ เหมือนที่นักเรียนเคยเรียนมานะคะ หรือถ้าเกิดตอบ no ก็จะต้องเป็น no I can't นะ อันนี้นะคะคือหลักการสังเกตนะคะ ทีนี้คุณครูอยากจะให้นักเรียนลองฝึกถามตัวเองแล้วก็ตอบตัวเองด้วยนะคะ ว่าถ้าถามแบบนี้เราต้องตอบยังไงนะคะนักเรียนถ้าเกิดว่าจำไม่ได้นักเรียนก็แค่เปิดคลิปย้อนดูนะคะคำนี้อ่านว่ายังไงออกเสียงว่ายังไงตามที่คุณครูอธิบายนะ เพราะว่าเดี๋ยวนักเรียนจะต้องส่งคลิปส่งส่งคลิปมาเป็นการบ้านส่งให้ครูนะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูในหนังสือหน้าต่อไปเลยค่ะ สำหรับหน้านี้นะคะในหนังสือของนักเรียนจะเป็น อยู่ในหน้าที่สี่นะคะแล้วก็อยู่ในหัวข้อที่สองจะมีคำศัพท์นะคะที่ อยู่ในกรอบตรงนี้นะคะทั้งหมดห้าคำด้วยกันเนาะแต่ว่าส่วนภาพตรงนี้ในหนังสือของนักเรียนนะคะก็คือจะอยู่ในหัวข้อที่หนึ่งนะคะทีนี้ในโจทย์ข้อที่สองนะคะเขาบอกว่า read look and find หมายถึงอ่าน ให้อ่านนะคะแล้วก็มองดูแล้วก็หานะคะก็คือคำศัพท์ห้าคำนี้ค่ะ จะเป็นคำศัพท์ของสิ่งของนะคะที่อยู่ในภาพนี้นะคะทีนี้นักเรียนจะต้องมองหาว่าคำศัพท์ที่ห้าคำนี้มันหมายถึงสิ่งของอะไรอยู่ตรงไหนนะ โอเค เดี๋ยวมาดูคำที่หนึ่งเลยนะคะคำที่หนึ่ง มีใครอ่านได้ไหมเอ่ย คำที่หนึ่งตรงนี้นะคะ คำที่หนึ่งเดี๋ยวใส่หมายเลขไปเลยนะคะคำที่หนึ่งตรงนี้อ่านว่า ball ball มีใครรู้ไหมหมายถึงอะไร ball อ่าคำว่า ball นะคะก็คือหมายถึงลูกบอลคนไทยออกเสียงว่าบอลแต่ฝรั่งจะออกเสียงเป็น ball นะคะเพราะฉะนั้น คำนี้นะคะอยู่ที่ห้องไหนเอ่ย มีใครหาเจอไหมคะ คำนี้อยู่ห้องนี้นะคะ อยู่ตรงนี้หมายถึงลูกบอลนะคะ ต่อไปค่ะคำที่สองคือคำว่า book แต่ว่าอันนี้มันเติม s นะคะเราก็จะออกเสียงตัว s ด้วยก็จะเป็น books นะคะ books หมายถึงอะไร หมายถึงหนังสือนะคะอ่าหนังสืออยู่ที่ไหนคะ หนังสืออยู่ตรงไหนเจอหรือยังอ่าน่าจะเจอแล้วนะคะหนังสือหลายเล่มนะคะอยู่ตรงนี้ค่ะ คำว่าหนังสือนะคะก็คือคำว่า book แต่ถ้าเติม s เข้าไปเมื่อไหร่นะคะก็จะหมายถึงหนังสือหลายเล่มนะคะต่อไปคำที่สามค่ะคำนี้ออกเสียงว่า piano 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 ฝรั่งออกเสียงว่า piano แต่ว่าคนไทยออกเสียงว่าเปียโนค่ะนักเรียนเปียโนอยู่ตรงไหนคะเป็นเครื่องดนตรี เปียโนอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงนี้เครื่องดนตรีแบบนี้เขาเรียกว่าเปียโนนะคะ ต่อไปค่ะคำที่สี่ คำที่สี่คำนี้ออกเสียงว่า painting painting คำว่า paint นะคะหมายถึงการทาสีหรือระบายสีนะคะ painting ก็คือการระบายสีเพราะฉะนั้น ตรงกับภาพไหนคะอยู่ตรงไหนเอ่ย ออยู่ตรงนี้นะคะนี่ค่ะ ศิลปินนะคะกำลังระบายสีอยู่นะ ต่อไปคำสุดท้ายค่ะ คำที่ห้า ออกเสียงว่า desk desk นักเรียนฟังให้ชัดนะคะ สังเกตว่าเสียงสุดท้ายนักเรียนจะได้ยินเสียง sk ออกมานะคะ คำภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าคำไหนที่มันลงลงลงท้ายนะคะ มีตัวเสียงตัว s แล้วก็ตัว k นักเรียนก็จะต้องออกเสียงให้ครบทั้งสองเสียงนะคะ ก็จะเป็น desk นะคะ ลองฝึกดูนะคะ desk หมายถึงโต๊ะเรียนค่ะ เพราะฉะนั้นอยู่ตรงไหนเอ่ย โต๊ะเรียนอยู่ตรงนี้นะคะโอเค ครบแล้วนะคะ คำศัพท์ทั้งห้าคำ เดี๋ยวเรามาทวนกันอีกรอบนึงนะคะ นักเรียนออกเสียงตามครูด้วยนะ คุณครูจะเว้นวรรคไว้ให้หน่อยนึงนะคะ ให้นักเรียนออกเสียงตามนะคะ ball ball books books piano piano painting painting desk desk โอเค ครบแล้วนะคะ สำหรับหน้านี้ เดี๋ยวเราไปดูหน้าต่อไปกันเลยค่ะ สำหรับหน้านี้นะคะก็จะเป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวกับชื่อวิชาต่างๆนะคะที่คุณครูเคยให้ใบงานนักเรียนไปทำแล้วนะคะ เดี๋ยวมาทบทวนกันอีกรอบนึงนะคะ ออกเสียงตามครูด้วยนะคะ คำที่หนึ่งค่ะ คำนี้ออกเสียงว่ามีใครอ่านได้ไหมเอ่ย โอ้เดี๋ยวเอาใหม่นะคะ คำนี้ออกเสียงว่า music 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 หมายถึงวิชาดนตรีนะคะ ต่อไปค่ะ art art หมายถึงวิชาศิลปะนะคะ ต่อไปค่ะ พี อี พี อี ตัวนี้เป็นตัวย่อนะคะ จริงๆแล้วชื่อของวิชาพละ จะยาวกว่านี้นะคะ มีใครจำได้ไหม คำยาวๆชื่อเต็มๆนะคะ ของวิชาพละ ก็คือคำว่า Physical Education นะคะ ออกเสียงว่า Physical Education นะคะ แต่ถ้าเกิดเราเรียกสั้นๆนะคะ แบบตัวย่อก็จะออกเสียงว่า พี อี ง่ายๆนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นวิชา Maths Maths ดูจากรูปภาพมีตัวเลขแบบนี้นะคะ ก็คือวิชาคณิตศาสตร์นะคะ Maths ต่อไปค่ะ คำนี้นะคะออกเสียงว่า science science หมายถึงวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ต่อมาค่ะ คำนี้ออกเสียงว่า difficult ออกเสียงอีกครั้งหนึ่งนะคะ difficult ถ้าเมื่อตะกี้นี้ครูออกเสียงแบบช้าๆนะคะ นักเรียนจะได้ฟังทันเนาะทีนี้เราออกเสียงแบบเร็วขึ้นกว่าเดิมนะคะ ก็จะออกเสียงว่า difficult difficult หมายถึงยากนะคะ ต่อไปค่ะคำนี้ easy easy ตรงข้ามกับคำว่า difficult ยาก easy ก็หมายถึงง่ายนะคะคำต่อไปค่ะคำนี้นะคะออกเสียงว่า library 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 หมายถึงห้องสมุดนะคะ แล้วก็คำสุดท้ายค่ะคำนี้ออกเสียงว่า gym gym โอเค ครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะนักเรียน ตั้งแต่คำที่หนึ่งเลยนะคะ อ่านตามครูด้วย music art P E maths science difficult easy library gym โอเค ครบแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูชิ้นหน้าต่อไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะก็คือเป็นข้อที่สองนะคะ ยังอยู่ในหน้าที่ห้าอยู่นะคะนักเรียน ในหนังสือหน้าที่ห้านะคะ หัวข้อที่สอง ตรงนี้นะคะโจทย์เขาเขียนว่า listen and number นะคะคำว่า listen หมายถึงฟัง and ก็คือและ number ก็คือให้ใส่หมายเลขนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นงานที่นักเรียนจะต้องทำส่งคุณครูแล้วนะคะคุณครูจะออกเสียงแล้วก็นักเรียนก็จะต้องใส่หมายเลขนะคะว่าข้อที่หนึ่งครูพูดคำว่าอะไร นักเรียนก็จะต้องเอ่อเขียนหมายเลขนั้นนะคะลงในช่องตารางสี่เหลี่ยมนะคะในแต่ละภาพนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณครูพูดคำว่า music ถ้าคุณครูบอกว่าข้อที่หนึ่งนะคะคือคำว่า music นักเรียนคิดว่า music มันคือตรงกับภาพไหน ตรงกับวิชาอะไรนะคะ นักเรียนก็ใส่หมายเลขเข้าไปค่ะ สมมุติว่านักเรียนคิดว่าคำว่า music นะคะ ตรงกับภาพนี้นะคะ นักเรียนก็ใส่หมายเลขหนึ่งลงไปเลยค่ะ นักเรียนก็ใส่หมายเลขหนึ่งลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ แบบนี้นะ อ่า อันนี้คือแค่เป็นการสาธิตให้ดูนะคะ วิธีการทำทำยังไงนะคะ ทีนี้เริ่มเอาจริงแล้วนะคะ ทีนี้คุณครูจะเริ่มตั้งคำถามแล้วนะคะ ส่วนนักเรียนจะต้องอฟังนะคะ ให้ดีนะคุณครูพูดคำว่าอะไรนะ โอเค พร้อมค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ คือคำว่า maths maths ต่อไปค่ะ ข้อที่สองคือคำว่า P E P E ต่อไปข้อสามค่ะ ข้อสามคือคำว่า science science ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ คือคำว่า music music และข้อที่ห้านะคะ ข้อสุดท้ายคือคำว่า art art โอเค นักเรียนถ้าเกิดว่าฟังไม่ทันนะคะ นักเรียนก็ย้อนฟังย้อนกลับไปนะคะ ฟังครูพูดข้อที่หนึ่งคำว่าอะไร นักเรียนก็ stop คลิปไว้ก่อน หยุดคลิปไว้ก่อนนะคะ แล้วก็หาคำตอบ เขียนคำตอบลงไป แล้วจากนั้นก็ค่อยฟังคำต่อๆไปนะคะ โอเค อันนี้คืองานชิ้นที่หนึ่งแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนดูข้อที่สามต่อนะคะ ข้อที่สามยังอยู่หน้าเดิมนะคะ หน้าที่ห้านะคะ ข้อที่สามนะคะ เขาบอกว่า โจทย์บอกว่า listen and write นะคะ คำว่า listen ก็คือให้ฟัง and แปลว่าและนะคะ write ตัวนี้หมายถึงเขียน ฟังและเขียนนะคะ คุณครูก็จะเป็นคนพูดนะคะว่าข้อที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครูพูดคำว่าอะไร แล้วพอมาถึงตรงจุดที่เป็นช่องว่างตรงนี้ครูพูดคำศัพท์คำไหนออกมานะคะ นักเรียนให้เขียนคำศัพท์คำนั้นลงไปนะคะ เดี๋ยวคุณครูบอกใบ้ให้นิดนึงนะ คำศัพท์ที่คุณครูจะพูดนะคะ ก็คือยังอยู่ในหน้าที่ห้าข้อที่หนึ่งนะคะ หน้าที่ห้าข้อที่หนึ่งที่เป็นคำศัพท์มีทั้งหมดสิบคำที่คุณครูฝึกออกเสียงให้เมื่อสักครู่นี้นะคะ อันนี้คือบอกใบ้ให้นะคะ คำศัพท์จะอยู่ในนี้นะ ไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลเลยนะคะ โอเค ตั้งใจฟังให้ดีนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพูดช้าๆนะ I like music อีกครั้งหนึ่งนะคะ I like music ต่อไปค่ะ ข้อที่สองค่ะ I don't like maths อีกครั้งหนึ่งนะคะ I don't like maths ต่อไปค่ะ ข้อที่สามค่ะ My favorite subject is science อีกครั้งหนึ่งนะคะ My favorite subject is science. Number four. I read in the library. I read in the library. ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ Number five. I play basketball in the gym. อีกครั้งหนึ่งนะคะ I play basketball in the gym. โอเค จบแล้วนะคะ อย่างที่คุณครูเคยบอกไว้นะคะ ข้อไหนที่เราฟังไม่ทันนะคะ เราก็ฟังไปทีละข้อแล้วก็หยุดคลิปไว้นะคะ แล้วก็เมื่อเขียนคำตอบเสร็จแล้วก็ค่อยเปิดฟังนะคะ ข้อต่อๆไปนะ ไม่ยากจนเกินไปค่ะ เพราะว่าคำศัพท์ก็คืออยู่ในอยู่ในหน้าที่ห้าข้อที่หนึ่งนะคะ ที่คุณครูพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะ สำหรับหน้านี้นะคะก็คือจะอยู่ในแบบฝึกนะคะ แบบฝึกหัดในหน้าที่สองข้อที่หนึ่งนะคะสำหรับข้อนี้วิธีการทำนะ คุณครูจะเป็น คนออกเสียงให้นะคะว่า คำว่าครูนะคะ ภาษาอังกฤษออกเสียงว่ายังไง นักเรียนมีหน้าที่ฟังนะคะว่าครูออกเสียงคำว่าครูภาษาอังกฤษว่าอะไร แล้วก็เลือกเอาคำที่อยู่ในกรอบนะคะ สีชมพูอันนี้นะคะ มีทั้งหมด แปด คำด้วยกันนะคะ เอามาเติมนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะบอกให้นะคะว่าหมายเลขหนึ่งนะคะ ซึ่งหมายถึงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ภาษาอังกฤษออกเสียงว่ายังไง นักเรียนมีหน้าที่ฟังนะคะ แล้วก็เลือกคำมาเติมให้ถูกต้องนะ อันนี้คือเป็นวิธีการที่คุณครู พยายามทำให้มันง่ายสำหรับนักเรียนนะคะ โอเค พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ นักเรียนเตรียมตัวฟังให้ดีนะ คำที่หนึ่งนะคะ คำที่หนึ่งหมายถึงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ ภาษาอังกฤษก็คือคำว่า eleven o'clock eleven o'clock เพราะฉะนั้นนักเรียนมองหาเลยนะคะว่าคำว่า eleven o'clock มันคือคำไหนนะคะ ใน แปด คำนี้นะอ่ะอย่าลืมนะคะเรื่องการเปรียบเทียบเสียงของตัวอักษรนะตอนที่เราอยู่ป ปสอง ปสามนะคะ เราก็เรียนมาแล้ว มันน่าจะมีตัวอะไรอยู่บ้างนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สองนะคะ หมายถึงคำว่ากระดานดำนะคะ กระดานดำภาษาอังกฤษนะคะ ออกเสียงว่า blackboard blackboard คำว่ากระดานดำก็มีคำว่าดำใช่ไหมคะ ถ้าเรียนจำเรื่องสีได้นะคะ ก็น่าจะเดาได้ว่ามันคือคำไหนนะคะ ต่อไปคำที่สามค่ะ ข้อที่สามนะคะข้อที่สามตรงกับคำว่า นักเรียนนะคะคำว่านักเรียนนะคะ เป็นภาพนักเรียนที่เล่นอยู่ข้างนอกตรงนี้นะคะคำว่านักเรียนภาษาอังกฤษออกเสียงว่า students students มันคือคำไหนนะคะ เลือกมาเติม ต่อไปค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่ตรงกับคำว่าคุณครูนะคะคำว่าคุณครู ภาษาอังกฤษคือคำว่า teacher teacher ต่อไปค่ะ หมายเลขห้านะคะ หมายเลขห้าคือคำว่าโต๊ะทำงานโต๊ะโต๊ะเรียนนะคะ โต๊ะเรียนภาษาอังกฤษนะคะ ออกเสียงว่า desk desk ต่อไปค่ะ หมายเลขหกกล่องดินสอ กล่องดินสอภาษาอังกฤษนะคะ ออกเสียงว่า pencil case pencil case ต่อไปค่ะคำที่เจ็ดนะคะคำที่เจ็ดคือคำว่าเก้าอี้ เก้าอี้ภาษาอังกฤษนะคะ ออกเสียงว่า chair chair และข้อที่แปดนะคะคำสุดท้าย คือคำว่ากระเป๋านะคะ ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า bag bag โอเค ง่ายไหมคะนักเรียน ไม่ยากจนเกินไปนะคะ
What's your name? My name is Laksana. How old are you? I'm twenty years old. What's your favorite food? My favorite food is ส้มตำ
นักเรียนเลือกมาสามคำถามนะคะ เอาส่งถ่ายคลิปส่งครูมาแค่ครั้งละสามคำถาม ถามเองตอบเองนะ แล้วก็อีกสามคำถามก็ส่งเป็นคลิปที่สองนะคะ แบ่งเป็นส่งส่งคลิปสองครั้งนะ